วันนี้ครับผมสิบเก้าปีพารากอน
ครับ
เรามาเดินแบบในงานนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นไงบ้างแจม
ก็ดีใจนะครับที่ทางสยามพารากอนนะฮะให้ได้ไว้ใจให้เราได้มาร่วมงานในครั้งนี้ จริงๆเขาเป็นงานใหญ่ๆที่แบบรวมๆศิลปินเหมือนผมรู้สึกเหมือนงานรวมรุ่นน่ะ <laughs> คือไม่ได้เหมือนไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วก็มาเจอกันในครั้งนี้นะฮะก็
อ่า
อวยพรแล้วกันอวยพรให้ทางสยามพารากอนนะครับ ก็ขอให้บุคลากรทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้สยามพารากอนเป็นห้างที่อยู่กับ คนไทยแบบนี้ไปนานๆนะครับผม
มาเดินบ่อยไหมคะมาเดินบ่อยมาเดินบ่อยไหม
อะไรนะฮะ ผมมาส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาที่พารากอนคือมาทำงานมากกว่า เพราะว่าบ้านผมอยู่แบบชานเมืองหน่อย
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบคือเข้ามาคือครบหมดทุกอย่าง เหมือนตอนนั้นมาหาเคสโทรศัพท์อย่างเงี้ยผมก็จะแบบเออต้องมาที่นี่
อ่า อ่า
เพราะว่าครบหมดอย่างเงี้ยครับมาทีเดียวแล้วก็หาไปเลยอยากได้แบบ gadget อะไรก็แบบหาเลยอย่างเงี้ย
ซึ่งสิบเก้าปีมันก็บ่งบอกถึงความสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างอะเนาะของของความเป็นสยามพารากอน
ครับ ก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นผมว่า
อ่า
ช่วง สิบเก้า สิบเก้า นะครับ ก็วัยรุ่นจริงๆ คือ ใครๆก็จะบอกว่าวัยวัยรุ่นสยามวัยรุ่นสยามอย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็จะมากันมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งแบบรุ่นพ่อๆแม่ๆก็มาเที่ยวกันได้หมดอย่างเงี้ยครับจริงๆครบวงจรอ่ะผมว่ามาที่นี่
อ่าโอเคอะเอาเรื่องเราบ้าง
อืม ครับ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับ
อ่ะตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นนะดิฮะ
อะไรอ่ะ มันมีเรื่องอะไรอีกเนี่ย
มีข่าวอักษรย่อมาว่าเราอ่ะคบกับบินหรือเปล่า
ผมอะนะ
อ่าแจมคบกับบินหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้คบกันนะไม่ได้คบกัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันครับ
กัน อันนี้รู้จักกันนานหรือยังคะ
โอ้ตั้งแต่รักก่อนรักนะขอรับอีกครับ ก่อนที่ทุกคนจะเห็นผมในภาพของผมกับบิ๊นท์อยู่ในแบบซิทคอมรักนะขอรับ
ค่ะ
คือตอนแรกอ่ะก็รู้จักกันเพราะว่าเข้ามาเป็น new gen รุ่นเดียวกัน
อ่า
มาเป็นเด็กฝึกแบบรุ่นเดียวกัน แล้วก็ก็รู้จักกันตอนนั้นแล้วก็ได้โอกาสแบบออดิชั่นซิทคอมด้วยกันหลังจากนั้นก็แบบสนิทกัน ถ้าถามว่าในรุ่นอะผมสนิทกับใครมากสุดก็คงสนิทกับบิ๊นท์อะมากสุดเลย อืม
เพราะอะไรเอ่ยความสนิทสนมแบบถึงได้แบบเอ้ยบินเป็นพิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความว่าแบบ คือคือเขาเขาก็เป็นคนเป็นแมนอะ
อ่า
แล้วคือคุยง่ายอะฮะคุยง่ายเวลาแบบทำงานด้วยกันก็จะไม่มีแบบอ้อแออะไรทั้งนั้นเลยก็คือแบบลุยมายังไงก็ลุย แล้วเวลามีปัญหาอะไรด้วยว่าเราเข้ามา gen เดียวกันอายุมันใกล้เคียงกันอะมันก็เลยคุยกันได้ทุกทุกเอ่อทุกๆอย่าง ใช่ครับ
จริงๆสเปคไหมคะบินเนี่ยบินสเปคแจมไหม
น่ารักนะเขาก็น่ารักดีนะเอาจริงอะผมไม่ได้มีแบบสเปคตายตัวว่าแบบต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
อ่า
แต่ว่าถามว่าแบบโอ้โหเขาเป็นนางสาวไทยพี่ <laughs> เป็นมิสอินเตอร์ของเขาแบบโอ้โหระดับโลกแล้วใครๆก็ชอบผมว่า
แล้วจริงๆพอเราพอจะทราบข่าวไหมคะว่าเราอะมีข่าวกับเขานะอะไรอย่างเงี้ยมีข่าวว่าแบบเออคบกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมอะเหรอ คือช่วงนั้นอะผมไม่ผมอะก็เห็นหลายๆหลายๆข่าวหลายๆกระแสแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปแบบอ่านแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นเพราะว่าผมถ่ายละครอยู่ด้วยอะครับแล้วช่วงนี้ก็แบบหมกมุ่นอยู่กับกองละครอย่างเดียว
ได้คุยกับบินบ้างไหมคะว่าเฮ้ยเรามีข่าวด้วยกันนะว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีมีมีครับมีก็มีคุยกันบ้างว่าแบบจริงๆอะมันเป็นข่าวแบบอย่างเงี้ยมาสัก สักพักแล้วแหละตอนที่เล่นซิตคอมอยู่แบบคนก็จะพูดกันว่าแบบเอ๊ะคบกันหรือเปล่านั่นอันนี้กันหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะเป็นเพื่อนกัน
แล้วบินว่าไงบ้าง พอเขาแบบพอเราคุยกันเรื่องเนี้ยว่าเฮ้ยเราเราเป็นข่าวกันนะอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยว่าผมกับบิ๊นท์นะครับแบบคือต่างพอยิ่งโตมันก็ยิ่งแยกกันไปทำงานไงเขาก็จะไปอยู่กองละครนั่นกองละครนี่คือแบบถ้าจะมาโทรคุยกันหรือว่ามาคุยอะไรกันแบบนี้มันก็แบบยากแล้วอะถ้าส่วนใหญ่ถ้าเจอกันก็จะคุยกันว่าแบบเออวันนี้มาทำอะไรเออไปไหนไปไหนมีแบบ plan ไปเที่ยวไหนอันนั้นอันนี้มากกว่าไม่ได้แบบว่ามานั่งคุยเรื่องดราม่ากัน
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมที่มีข่าวด้วยกัน
ไม่มีผมไม่ซีเรียสหรอกครับจริงๆก็โดนจับกันได้หมดแหละจริงๆผมไปคู่ใครก็ได้ผมแบบไม่ไม่ไม่ติด
หรือว่าเราไปสนิทสนมอะไรกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งอะไรให้คนเห็นหรือเปล่าเขา
เออ
หมายถึงผมอะเหรอ
ก็เลย
ใช
อ้าเขาก็เลย่แบบเอ๊ะคู่นี้ยังไงอย่างงี้
โอ้โหผมเห็นเขาผมเห็นเขาจับจิ้นผมกับทุกคน
เออ
พี่วิวอย่างเงี้ยก็มีแฟนคลับเขาก็บอกกับเฟิร์นอย่างเงี้ยกับบิ้นก็โอ้โหยิ่งบิ้นแบบเล่นด้วยกันมาตั้งหลายตั้งโอ้โหนานอ่ะเป็นปีอ่ะตอนนั้นอ่ะมันก็ต้องแบบมีอยู่แล้วกับพี่ฟิล์มก็แน่นอนเจออยู่แล้วผมแบบไม่ได้ติดถ้าเกิดจับผมไปจิ้นกับใครอะไรยังไงคือผมทำงานได้กับทุกคน
แต่พอจิ้นกับบินก็มีข่าวแรงนะดราม่าเกิดขึ้นตลอดเลย
แจมอยากจีบ
หรอ
จิ้นกับบินอะ
หมายถึงว่าแบบมัน
ดราม่าอะไรเงี้ยเออไม่เหมาะ
ถึงขั้นไหน
ก็มีคนห่วงคนห่วงเราอย่างนี้ไง
สม
โอ้ยผมว่าแบบจริงๆความห่วงอ่ะขอบคุณนะขอบคุณที่แบบห่วงแล้วก็เป็นห่วงจริงๆแต่ว่าเอ่อบางอย่างมันก็ต้องแบบคัดกรองก่อนต้องแบบอ่ะต้องดูดีๆก่อนจริงๆถ้ามันไม่ได้ยินจากปากผมหรือว่าอะไรจริงๆอะครับอย่าเพิ่งแบบด่วนสรุปแล้วก็แบบคิดกันไปเองก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย
อยากจีบไหมคะ
ผมเหรอ
อ่า
เออ มีโอกาส
โอ้ถ้าผมพูดบอกว่าผมไม่อยากจีบผมก็ปิดตัวเองไปเลยดิตอนเนี้ย
อ่า
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> ผมผมไม่รู้ว่าผมก็ไม่ไม่อยากกำหนดตัวเองว่าจะจะจีบหรือไม่จีบอะไรยังไงแต่ว่าขอเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันถ้าเกิดว่ามันมันถูกต้องไอ้ต้องใจอะไรกันจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอนาคตด้วยกันไม่ใช่เฉพาะบินนะคือคนอื่นๆด้วยเราก็ไม่รู้
ก็เลยรอลุ้นไปก่อนเนาะสัมพันธ์เรา
ก็รอลุ้นฮะตอนนี้ก็อยู่แต่งานกองถ่ายอย่างเดียวผมก็ไม่มีเวลาไปนั่งโฟกัสอะไรพวกนั้นเลย
เรื่องอะไรนะตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
เรือนชนแสงครับ
ใกล้ยังคะใกล้ได้ดูยัง
น่าจะเหลืออีกคิวสองคิวก็ปิดแล้วใกล้ได้ดูแล้วครับ
น่าจะดูปีหน้าไหม
ปีหน้าปีหน้าแน่นอน
เดี๋ยวรอติดตามเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เกิดอะไร
อ๋ออันนี้อันนี้ฝั่งนี้คือพูดอีกทีพูดอีกทีอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้คือสัญญาณให้หยุดหรือว่าพูดอีกที
แจมเอาเราเล่นเราเล่นลูกแจมแจมแจมถอยหน่อยโอเค
อ๋อนึกว่าร้องเพลงเหรอ
เธอขอด้วยนะ